ใจแอนกับพระถังซัมจั๋ง
น้องกูไม่ได้เป็นพระถังนี่เฮียพระถังน้ำจังเออ
ตัวเชี่ยไรเนี่ย
ตื้อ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  ตื้อตื้อ
ปะป๊ามรึงภูมิใจไหม
ขอบคุณ100ด้วยนะครับขอบคุณ100นะครับ นะฮะ
เปาปุ้นจิ้น
ไม่ใช่เป่าวุ้นจิ้นน้อง
ซูโม่กิ๊กกับโกตี๋
น้องเอาดีๆกูลงทุนแล้วเนี่ยมันสมมติกิ๊กอะไรอ่ะ
ไม่ลุงทนหน้าสะอาดเชียว
กูผิดอีกหน้าสะอาดกูก็ผิดกูทาก็บอกทาไม่เอาอะไรแล้วเดี๋ยวเป็นมะเร็ง ผิดไปหมด
หลวงจีน
น้อง โดมาโดมา กูโดมา
ลุงเอครับ
ครับ
ขอดากหน่อย
นั่นในวันๆจะเย็ดขากูนั่นแหละชีวิตพวกมึงอ่ะไม่เอาอะไรแล้ว
ทดสอบระบบคางแยก
เฮ้ย ดูนี่ไปไหนอ่ะ ก็สวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับ
ราพันเซล
ไม่ใช่ลาพันเซลครับสวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับนะฮะถ้าไลฟ์นี้มีย้อนหลังนะครับสวัสดี สวัสดีสุภกร
มันเหอไรมันวะดูสภาพมันดิอาคาอ้วน อย่ามาสวนคำพูดนะลามปามนะมึง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจหงย้อนยุคเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชมพูผิดทวีปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาคาสะประทะกระบะซิ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวินเปิดช็อก ลุงคอสเป็นถุงดำหรอครับ
ไม่ใช่ถุงดำครับครับหวัดดีปาล์มนะครับหวัดดีฟุกนะครับ
โดมะหรือดอหมา
มึงอะดอหมาหวัดดีอ่างเปานะครับหวัดดีมึงอ่านทำไมนะครับกูก็ไม่รู้การอ่านทำไมนะครับหวัดดีเจพาบินหวัดดีฟุกนะครับ
ตือโป้ยก่ายกับพระถังซัมจั๋งแล้วครับ
ถือไปไก่กับตั้งจังนะครับหวัดดีดีจีนะครับหวัดดีมอมิวนะครับหวัดดีรันนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ และคนที่กำลังเลียหีแฟนไปด้วย อย่าขำจนน้ำลายเข้าจิมิโกะนะครับ
อันนี้แนะนำอย่านะครับอย่านะครับนะฮะ
โดมาโดจิน
ไม่ใช่โดมาโดจินนะครับหวัดดี การวัฒน์นะครับหวัดดี FC ลุงเอสุดหล่อนะครับหวัดดี ไอคิวบูมนิ่งนะครับหวัดดีจังบอย
โดมาเอ้าตบมือ
หวัดดีบีมนะครับหวัดดี MC หวัดดีรีฟนะครับหวัดดีมาพีม
ไม่
หวัดดีคานเย่นะครับหวัดดีนายนายนะครับหวัดดีเลิฟยูนะครับหวัดดีมิสเตอร์มินเนี่ยนตายนะครับหวัดดีแม็กนะครับ
อาคาสะกับโดมะคุณภาพตังอาหรอครับ
ไม่ใช่คุณภาพต่ำครับน้องไม่ใช่หลดลืมหลดซับครับหวัดดีอ่านหาห้องนะครับ
คอสด้วยชุดไรเนี่ยเชี่ยไรนุช
ชุดอะไรเนี่ยนะครับหวัดดีชัดชัยนะครับหวัดดีสเก็ตนะครับหวัดดี ABCDF นะครับ
ใจแอนไม่อาบน้ำกับเซรามูนรูเบิกบาน
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละเซเลอร์มูนดูเบิกบาน กูไม่ได้แต่งเซเลอร์มูน
ถวายบังคม คู่แข่งจินซีห้องเฮ จิบรีห้องส้วม
ไม่ใช่จิบลีห้องส้วมครับไม่ใช่จิบลีห้องส้วมนะครับ นะฮะ
ไม่ลงทุน
เออไม่ลงทุนพ่อมึงชุดเป็นพัน เออ ใครว่ากูลงทุนมั่งวันเนี้ยสั่งจากจีนเลยเนี่ย
แต่งโดมะได้โดเรมอน
ไม่ใช่โดเรมอนครับสั่งจากจีน หวัดดีบีจีนะครับหวัดดีชื่อทุกคนนะครับน้องไม่ได้อ่านชื่อใครขออภัยด้วยนะครับ
เจ๊ครับ
นะ
เอาไข่เจียวปูที่หนึ่งครับ
กูไม่ได้ขายไข่เจียวปูน้อง กูไม่ได้ขายไข่เจียวปู
อันนี้ภารกิจไหนใน GTA เหรอครับ
ลุงเอไม่ได้เล่น GTA นะครับไม่ได้ทำภารกิจ GTA นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีน้องเหมียวด้วยนะครับ
หงอคงเซิร์ฟฝรั่งเศส หงอคงสักลายตัวร้าย กับนายถังซัมจั๋งพูดมากปากเหม็น
ส่งพวกฝรั่งเศสโอ้มึงจะกูเล่นของคงเซิร์ฟฝรั่งเศส
ลูกนี่ปะป๊าและอาของหนูนะลูก
หวัดดีเจมพาบินนะครับหวัดดี สิริวัฒน์นะครับ
เกือบจะลงทุนละ พูดหน่อยดิไอ้เหี้ย
มึงไอ้เหี้ย เนี่ยมึงไปเล่นเนี่ยมึงไปเล่นจอมืดอีกอะไรอีกแล้วเนี่ยมึงทำทำไมเนี่ย
เดี๋ยวนี้พระภิกษุสงฆ์ต้องมีขีดบนหน้าด้วยหรอครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดาบพิฆาตมิตรนุช
ไม่ใช่ดาบพิฆาตมิตรนุชครับหวัดดีพี่แยกนะครับหวัดดีทุกคนนะครับ
เดินมาอย่างกะเจ๊หง
ไม่ได้เจ๊หงน่าเกลียดไหมถ้าแบบก่อนเล่นแล้วแบบลุงเอเอาน้องๆมากินข้าวก่อนอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดปะถามจริงๆ
แอดในลุงทุนจัดโผล่ทั้งพุงโผล่ทั้งคู่อยโคดลุงทุน
พอวันที่กูแต่งมึงพูดไม่ลงทุนอ่ะเอาทำไมอ่ะ
สวัสดีอสูรความดันขึ้นลำดับที่2และลำดับที่3ด้วยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอสูรกินหมี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งข้างขึ้นได้ข้างขา
อสูรความดันขึ้นนะ
เจ๊แต๋ว
ไม่ใช่เจ๊แต๋วจ้าไม่ใช่เจ๊แต๋วนะครับ พอกูแต่งทั้งตัว
พระพังซ้ำจังออกสาวกับตือโป้ยก่ายเมายา
มึงไงถังน้ำจังออกสาว กูไม่ใช่ถังน้ำจังออกสาวครับ นะครับ
เอาว่ามันมาละว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านเดียวแฟมิลี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอทานวอริเออร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่แหละลูกงานที่ป้าทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนึ่งไลฟ์ตายไปเกือบ10เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสูตรซอยอีพี
มึงอะไร ขอทานวอริเออร์บ้านเบียร์แฟมิลี่ ไม่ใช่ซอยอีพีครับ
นโปเลียนกับเซียนตีไก่
เดี๋ยวพรุ่งนี้
แฮร์รี่
44เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเริ่มกันใหม่เขาปรับแมปกว้างไปนิดนึงพรุ่งนี้ใส่กันนัวนะพรุ่งนี้ไม่มีฟาร์มไม่มีอะไรเล่นแบบเจอกันอย่างเดียว
อย่าให้กูเจอพวกมุงด้านนอกนะโดมะโดมะเดี้ยวโดนตีนกุแอดนายลุกขึ้นตบลุงเอทีนึง
ทำไมอ่ะ
ก้านกล้วยไว้ผม
มึงก็ทำ ไม่มึงเคยเห็นไหมเขาให้โดดตึกบางทีกูไม่โดด
นี่นี้มันโดโดโดมิด
มึงก็ทำเวลาเขาบอกลุงเอครับโดดพุ่งออกหน้าต่างไหมมึงเคยเห็นกูทำไหม แต่พอเขาบอกตบหน่อยมึงตบเลยไม่ถามด้วย
โดมะหรือโดนม้า
มองตาก็รู้ใจ มองตาก็รู้ใจ
โดเหม็น
ไม่ใช่โดเหม็นครับ คม มันตบกูมึงบอกคมใครไม่ได้กดไลค์เข้ามาแล้วทำอะไรก่อน
ไอคู่อวย
เฮ้ยหายไม่หมดหายไม่หมด หายไม่หมด ยังไม่คม หายไม่หมด ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะฮะ
โดระยำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าสะอาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสปอนเซอร์สีไม่เข้า
มึงไปเอาสีมาไป กูพูดไปชด
แต่งอาคาสะได้อาไทยเปื้อนสี
หรือว่าจะด่าจริง
แม่งกูทาทุกไลค์ไม่พูด
แต่งโดมะได้ปัมมี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดาบพิฆาตอสูรภาครักยอดไร้ขอบเขต
เอทาทุกไลค์น้อง เอทาทุกไลค์มึงไม่พูดกูไม่ทาไลค์เดียวบอกหน้าไม่
ลุงเอครับ
ครับ
อยากเยสตามิดครับขอเลียด้วย
เนี่ย เอไม่ทาอันเดียวเรียบร้อยเลย
เจ๊หงกับม้าลายมายามหาหิง
แม่งไม่ถ้ากินข้าวน่าเกลียดไหมลุงเอไม่ได้กินข้าวเลย จริงๆ
เอลซ่าบ้านักสู้พันข้าวเหนียว
เอลซ่าเบียร์นักสู้เป็นข้าวเหนียวมาดิ
ไม่ต้องสวัสดีคนย้อนหลังหรอกไม่รู้โอมิมันเป็นโคตรเงาโคตรพ่อโคตรแม่มันมั้งอีควย
ทำไมอ่ะ ไม่ลุงเอขออนุญาตเลี้ยง KFC ทีมงานได้ไหม
ความรักก็เหมือนลูกชิดฟุตฟิตฟุตฟิตลูกตามิดพ่องตาย
ความรักก็เหมือนลูกชิดนะครับฟุตฟิตฟุตฟิตตามมิตรพ้องตายแล้วนะครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนมิดคิดแยงรูสวรรค์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอควรลืมสักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดมะติดอยู่อิตาละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดมะหมดตีกอบ
ขอบคุณกับ F9 สร้างเสียงหัวเราะขอบคุณมากครับแมวน้ำ มาบทที่
คือหนูจะไม่ไหวแล้วนะคะ ทุกวันนี้ตาหนูต้องมาเจออะไรแบบนี้คือหยกทุกวันสายตาเสียได้นะคะ
ไม่ใครมีอะไรมั่งใครมีตัวไหนมั่ง
อาคาสกินแซบกับโดโมงบน้อยหรอครับ
โดมะงบน้อยมึงล้ออย่างนี้โดมะงบน้อย
โดมะ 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 โดละ20 บาท
ขอบคุณมากครับนะฮะ
โดบ้าโดบ้า
ตื้อ
ลุงเอคเตี๋ยวไก่กับเตี๋ยวหมูอะไรได้ไวกว่า
ครับ ทำไมอ่ะ
เฉลย เตี๋ยวไก่เพราะเตี๋ยวไก่มาละ
เดี๋ยวไก่มาละแล้วนะครับกูก็เห็นคือเดี๋ยวหมูมาละก็มีนะ
กินข้าวยังครับ ใครให้ตอบ
ผิดกูมึงดูมาแท้ๆพอไม่ตอบก็บอกเมิน ไม่แต่น่าเกลียดไหมลุงเอฟ
อาคาสโดมาร่างหนังผู้ใหญ่ญี่ปุ่นเขตคันโต
ไม่ใช่ครับน่าเกลียดไหมจะสั่ง KFC มากินระหว่างแบบตกลงบอกแต่สั่ง KFC มากินเนี่ย
ลุงเอครับผมชอบสาวสองคนนึงเธอเป็นสภารุ่นเดียวกับผมผมควรเข้าหานางยังไงดีครับขอสาระ
ครับ อ๋อ ก็จีบเลยครับน้องก็เข้าหาตรงๆเลยครับน้อง
ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่โดเนทวันก่อนติดโมเมนต์ลุงเอทุกโด
พีเอฟมาเหรอ สวัสดีพีเอฟด้วยนะครับ สวัสดีพีเอฟนะครับ
ลงทุนเพื่อลงทุนทำไมการ์ตูนไทยก็ไม่ทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติ
มึงบอกมากูมาสักตัวที่การ์ตูนไทยให้กูคอสเนี่ยมึงช่วยบอกการ์ตูนไทยหน่อย
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ เฮ้ยขอบคุณ500ด้วยนะครับขอบคุณ500ด้วยนะครับ
แต่งเหมือนมากครับลุง เหมือน เอสุภชัยกำลังจะเรียกวินมอไซค์ไปช่องเจ็ด
อีกเอสุภาชัยเรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปช่อง 7
คู่เหวยไรเนี่ยล่าสุดแต่งพระอุ่มหมาชีอุ่มแมวหรอเอครั้งแรกเลยเห็นลงทุนอยากดีดต้อง
ไม่ใช่พระอุ้มหมาครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
คนข้างหลัง
ปังปอน
กรูนึกว่าคนที่อยู่ในหนังเฉินหลงเรื่องวิ่งสู้ฟัดภาคสองฉากขับรถหกไล่มิตซูบิชิฟูโซ
ปังปอนมันแต่งง่ายนิดเดียวน้อง ปังปอนมันแต่งง่ายนิดเดียวเดี๋ยวมึงบอกไม่ลงทุนอีกอะ
แม่แม่แม่แชร์ทวีตจาก X มาลงสตอรี่ไอจีตอนบ่ายอะเอ ผมรู้นะลุงก็คิด
ไม่ได้คิดครับกูไม่ได้คิดครับ
ถ้าลุงเออ่านชื่อดูทั้งหมดโด2,000
อ่านชื่อคนดูอ่ะ เอาทุกคนลุงเอจะอ่านชื่อคนดูทั้งหมดนะ เอ็นใหญ่
โดมาอสูรพลังเปรี้ยว
ครับ ดุกดิกสิทธิโชคสุทธิพงษ์เวลิมัตเกตไฮสุรศิลป์กิตวัฒน์
ลุงเอครับ
ครับ
ผมมีเรื่องมาสารภาพบาป
ครับ
ผมชักวาวที่ทำงานมาครับ
ครับดีใจด้วยนะครับน้องที่มึงทำสำเร็จนะครับ
ขอบคุณที่ทำให้ทวิตหรือแฟนผมแมส ผมเลยอยากขอแยงรูบงลุงเอเพื่อเป็นการขอบคุณหน่อยครับ
ทวิตเบือแฟนก็แมสนะครับเขาอยากแชร์ลูกวงเป็น
ลงทุนแค่คนเดียว
ลงทุนแค่คนเดียว กูเนี่ยทั้งร้อนทั้งคันเนี่ยตอนเนี้ย มันนั่งขี้ วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ลุงครับ ปั้นให้ผมเป็นสตรีมเมอร์ทีครับ
ครับ
ชื่อ